สวัสดีทุกคนค่ะ อัปเดตกระเป๋าสามพับยักษ์หนังจระเข้สวยๆนะคะ งานที่ผลิตมาใหม่แล้วก็มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ และรอบนี้นะคะน้องเอกก็ทำเป็นสีพิเศษเมทัลลิกทุกสีเลย ก็จะมีความสวยมันเงาแบบเหมือนผ้าไหมเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวน้องเอกจะเริ่มต้นที่สีเขียวก่อนกันแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยม สินค้าขายดีมากๆนะคะ พี่ๆค่ะกระเป๋าหนังจระเข้รุ่นนี้นะคะ ก็จะถือสวยสะพายสวยมากๆ สีเขียวตัวนี้นะคะจะเป็นงานเล่นสีเมทัลลิกนะคะ พี่ๆค่ะก็จะมีความสวยเงางามแบบผ้าไหมเลยค่ะ ขนาดรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ 8 นิ้วสูง 4 นิ้วครึ่ง หนังจระเข้บริเวณขาเรียบเกร็ดมังกรกระเป๋าสตางค์จะมีตั้งแต่ราคา 3,000 4,000 5,000 6,000 คือวัตถุดิบตัวเดียวกันนะคะ ทุกคนค่ะวัตถุดิบตัวเดียวกันเลยบริเวณเดียวกันเลย อันนี้แค่กระเป๋าสตางค์ใบเล็กนะคะ พี่ๆก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,700 กว่าบาท อันนี้คือใบเล็กนะคะและของน้องเอ๋เนี่ยเป็นใบใหญ่หิ้วสวยสะพายสวย ให้ราคาพิเศษเพียงใบละ 1,390 บาทเท่านั้น พี่ๆดูนะคะ เริ่มต้นที่สีเขียว สีเขียวดูนะ แล้วรอบนี้คือเล่นสีเมทัลลิกให้นะคะโอ้โหสวยเงางามแล้วฉ่ำมากๆเลยบริเวณขาเรียบเกร็ดมังกร ใช้จระเข้ตัวใหญ่แล้วก็ใช้เฉพาะขาหลังเท่านั้นนะคะ คือฝากระเป๋าก็ 1 ผืนเลยนะคะ แล้วก็ลำตัวกระเป๋าอีก 1 ผืนคือ 1 ตัวเนี่ยทำรุ่นนี้ได้แค่ใบเดียวเท่านั้น ด้านนอกแล้วก็ด้านในสีที่1นะคะ สีเขียว ต่อไปน้องเอ๋ให้ชมเป็นสีม่วงนะคะโอ้ อันนี้ค่ะพี่ๆดูอันนี้คือเคลือบเมทัลลิกให้ด้วยนะคะ สวยเงางามมากๆเลย สีม่วงรุ่นนี้คือถือสวยสะพายสวยหรือว่าจะถอดหูหิ้วถอดสายสะพายออกนะคะ เพื่อใช้เป็นกระเป๋าคลัชนะคะพี่ๆค่ะ ก็โดดเด่นมากๆ แล้วสีสะดุดตาเงาแวววาวมากเลยรอบนี้ผลิตเป็นสีพิเศษให้ด้วยนะคะ จัดให้ด้วยราคาเหมือนเดิมเลย 1,390 บาท แต่ว่าปกติรุ่นนี้ที่น้องเอกขายเมื่อก่อนจะขายอยู่ที่ใบละ 1,900 บาทนะคะ ถ้าสนใจกระเป๋าในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทมาได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตอัปเดตสินค้าเป็นคลิปวิดีโอให้พี่ๆนะคะ สีน้ำตาลก็สวยมากๆเลย งานผลิตมาใหม่ล่าสุดมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย ด้านนอกแล้วก็ด้านในนะคะ รุ่นนี้ก็เอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถือใส่เงินสด เอาไว้ถืออวดถือโชว์เป็นกระเป๋าที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้สวยงามมากๆ สีดำนะคะ สีที่สวยงามอมตะตลอดกาลถือได้ทุกโอกาสเลยนะคะพี่ๆค่ะ เฉพาะของน้องเอ๋คนเดียวนะคะ รุ่นนี้ใช้ถึงโอ้หลายสีเลยค่ะ มีทั้งดำทั้งเขียวทั้งเทาทั้งโรสโกนะคะมันสวยงามมันสวยงามแล้วมันใช้ดีค่ะรุ่นนี้ สำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยฝากระเป๋าลำตัว อันนี้ก็คือคัดพิเศษหนังสวยๆแบบไม่มีแผลลึกไม่มีแผลยาวมาให้พี่ๆนะเป็นหนังสวยคัดพิเศษทั้งนั้นเลยนะคะ มาต่อกันที่สีต่อไปนะคะ ตัวนี้คือสี rose gold สี rose gold ของจริงสวยมากเลยค่ะ นี่เห็นไหมด้านหน้าด้านหลังคือสวยทุกใบเลยค่ะพี่ๆค่ะดู รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวยงามและใช้ดีมากๆนะคะ ถ้าชอบรุ่นนี้นะคะ ทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางแล้วก็ส่งฟรีไม่บวกเพิ่ม มีของแถมสวยๆให้ทุกออเดอร์นะคะ ของแถมช่วงนี้เป็นกระเป๋าใส่เหรียญหนังวัวนะคะ แกะลายช้างไทยแลนด์แพงมากนะคะพี่ๆค่ะเห็นใบเล็กใบน้อยเพราะว่าวัตถุดิบที่ใช้เป็นหนังแท้นะคะ ต่อไปค่ะน้องเอ๋ให้ชมเป็นสีทองคำนะคะโอ้โหสีทองคำเพิ่งมาใหม่ล่าสุดสวยมาก เอาไว้ใส่กับผ้ามงผ้าไหม เอาไว้ใส่กับชุดสีทองสีทองใส่กับชุดสีดำถือกับชุดสีไหนก็สวยค่ะสำหรับสีทองพี่ๆดูนะ รอบนี้คือสีพิเศษสวยงามมากๆเลยค่ะ หนังจระเข้สวยแข็งแรงทนทานใช้งานได้โอ้เป็น 10 ปีนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้คือรุ่นเดียวกันเลยนะคะน้องเอ๋ให้พี่ๆดู รุ่นเดียวกันเลยบริเวณสามพับบริเวณขาเรียบเกรดมังกรเนี่ยค่ะพี่ๆค่ะราคาใบละ 3,900 บาท ถึงบอกว่าบริเวณเดียวกันคือจระเข้เนี่ยแพงทุกจุดอยู่แล้วนะคะ ต่อไปเป็นสีแดงมุกหูเคลือบเมทัลลิกอย่างสวยเลยเป็นแดงวายพ่นเมทัลลิกค่ะพี่ๆค่ะ หนังจะสวยขึ้นแววขึ้นแบบอารมณ์แบบผ้าไหมเลยนะคะพี่ๆค่ะ เงามากสวยมากเลย ดูความสวยความเลิศเห็นไหมคะ สีแบบสะดุดตามากเลยค่ะ รอบนี้พี่ๆดูโอ้โหมันแบบเปล่งประกายสุดๆเลยด้านนอกด้านในสวยและใช้ดีนะคะ ถือออกมาแล้วโดดเด่นมากๆ ชอบสีไหนทักมาได้เลย ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ